เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าท้ายคลิปผมจะมีรูปเหตุการณ์จากสถานที่เกิดเรื่องจริงๆเนี่ย มาให้ทุกคนได้ดูกันด้วย แต่ว่าต้องฟังเรื่องนี้ให้จบก่อนนะครับถึงจะดูแล้วเข้าใจ บอกเลยว่าเรื่องนี้ น่ากลัวมากๆแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นกระแสโซเชียลอยู่ช่วงหนึ่ง ออกทั้งเพจดังแล้วก็ออกข่าวด้วยนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดชุมพร ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาไม่นานมาก ในวันที่เกิดเรื่องวันนั้น คุณโบ๊ทเขาได้ไปเที่ยวเดินป่าล่องแพ กับกลุ่มเพื่อนของเขาที่จังหวัดชุมพร ก็ได้เที่ยวกันตามประสากลุ่มเพื่อนปกติ ใช้เวลาสี่วันที่อยู่ในป่า พอถึงวันสุดท้ายก็ต้องออกจากป่า เขาก็มีแพลนต่อว่าจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดระนองต่อเพราะว่าจองโฮมสเตย์ไว้ที่นั่น เพราะมันก็มีพวกรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนๆเขาเนี่ยรออยู่ พอออกมาจากป่าก็ประมาณช่วงเย็นๆละ ปรากฏว่ามันก็มีสายโทรศัพท์ดังเข้ามา มันเป็นเบอร์ของลุงเขาโทรเข้ามาบอกว่า โบ๊ท รถที่จอดที่บ้านเนี่ย ยางมันรั่วนะ อธิบายการจอดรถนิดนึงนะครับว่า ก่อนที่กลุ่มคุณโบ๊ทเขาจะเดินทางเข้าป่ากันเนี่ย เขาต้องจอดรถทิ้งไว้ในตัวอำเภอ ซึ่งมันเป็นบ้านของลุงคนนี้แหละที่โทรมา พอออกมาจากป่าก็ต้องรอลุงคนนี้มารับ แต่พอลุงเขาบอกว่ารถยางรั่วเนี่ย ตอนนั้นคุณโบ๊ทเขาก็คิดแล้วว่า เฮ้ย ทำไมมันถึงซวยขนาดนี้วะ เพราะเขาต้องเดินทางไปจังหวัดระนองต่อด้วย ก็พยายามจะไม่คิดมากอะไร ในช่วงตอนนั้นก็ใช้เวลาขับรถออกมาจากป่าเนี่ยไปถึงตัวอำเภอ ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆพอถึงบ้านคุณลุงปุ๊บเขาก็ติดต่อหาช่างมาปะยางเปลี่ยนยางให้ ซึ่งในช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยมันก็หัวค่ำแล้วนะ ช่างก็หายากอยู่พอสมควรกว่าจะติดต่อได้มันก็นาน แล้วกว่าช่างจะทำอะไรเสร็จมันก็นานพอสมควร คุณโบ๊ทเขาก็เกรงใจในกลุ่มเพื่อนที่มาด้วยกันเขาก็บอกว่า ทุกคน ไม่ต้องรอนะ กลับไปก่อนได้เลยเพราะว่าไม่รู้มันจะเสร็จตอนไหนยังไงกี่โมง เพราะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะต้องเดินทางไปจังหวัดระนองต่อ พอพูดจบมันก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินมาบอกว่า น้องโบ๊ท พี่ไม่อยากให้เดินทางตอนกลางคืนเลย มันเปลี่ยวมันอันตราย รุ่นพี่เขาก็เตือนมาแบบนี้นะ แต่ว่าคุณโบ๊ทเขาบอกว่า ไม่ได้พี่ ผมนัดกับพวกเพื่อนๆเอาไว้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจองโฮมสเตย์เอาไว้แล้วยังไงก็ต้องไป พอปะยางเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกันต่อ ตอนนั้นมันก็น่าจะประมาณสามทุ่มเห็นจะได้ เขาก็เลย search Google Map ปักหมุดไปที่โฮมสเตย์เนี้ย เปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็ขึ้นว่าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆถึงจะถึงที่หมาย ด้วยเวลาที่มัน late ไปหลายๆชั่วโมงเนี่ย ก็กลายเป็นว่าทุกอย่างมันต้องเร่งรีบหมดเลย ในรถตอนนั้นมันก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน โบ๊ทเนี่ยคนขับ เฟิร์นนั่งหน้าแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนนั่งหลัง ให้ทุกคนนึกภาพตามแบบนี้นะครับว่า ถนนตามต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีแค่ไฟส้มๆห่างๆออกไป บรรยากาศมันจะน่ากลัวขนาดไหนก็ลองคิดกันดูนะครับ โดยส่วนตัวคุณโบ๊ทเนี่ยเขาก็พยายามขับรถให้ถึงที่หมายให้เร็วที่สุด แต่ว่าในใจเนี่ยเขาไม่อยากจะขับรถขึ้นเขา เพราะว่าถ้าขึ้นเขาแล้วเนี่ย มันจะไม่มีไฟตามทางเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งรุ่นพี่เขาก็เตือนมาว่า ขึ้นเขาบนถนนเส้นเนี้ยมันอันตรายมากๆในระหว่างทางเขาก็ขับรถไปเรื่อยๆ คุณโบ๊ทเขาก็สังเกตเห็นว่า ฝั่งซ้ายมือที่มันเป็นป่าๆเนี่ย มันเหมือนกับว่ามีเงาคนน่ะยืนอยู่ เขาก็คิดในใจแต่ว่าไม่ได้พูดออกมา คิดว่าเฮ้ย ใครมันมายืนอยู่ตรงนั้นวะ ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะตาฝาด แต่พอขับเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจ้องเงาเงานั้นน่ะ ก็ปรากฏว่าเงานั้นน่ะ มันกระโดดหายเข้าไปในป่า ลักษณะการกระโดดก็คือ เหมือนคนเนี่ยกระโดดข้ามแอ่งน้ำเล็กๆกระโดดหายเข้าไป พอเห็นแบบนั้นโบ๊ทเขาก็หลุดปากพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย มีใครเห็นมาวะ ทุกคนในรถก็ตกใจกันหมดถามว่าเห็นอะไร โบ๊ทก็บอกว่าก็เมื่อกี้มันมีคนกระโดดเข้าไปในป่ามึงไม่มีใครเห็นกันเลยเหรอ เพื่อนก็บอกว่าไม่มีใครเห็นทั้งนั้นน่ะ มึงอย่าไปคิดมากแล้วมึงก็อย่าทักมันดึกแล้วขับรถไป โบ๊ทก็ขับรถมาเรื่อยๆพยายามจะไม่คิดอะไร ขับไปสักพัก อยู่ดีๆ Google Map มันก็เด้งขึ้นมาว่า พบเส้นทางใหม่ที่ประหยัดเวลาไปมากกว่าสี่สิบนาที โบ๊ทเขาก็คิดว่าเฮ้ย เอาไงดีวะ ทีนี้เขาก็ถามเพื่อนในรถว่าจะเอายังไงดีจะไปไหม เพื่อนทุกคนก็บอกว่า ยังไงก็ได้ได้หมดเลย โบ๊ทก็คิดในใจว่าเอาวะ ได้หมดก็ได้หมด ก็ตามไปที่ จี พี เอส มันเด้งขึ้นมา ปรากฏว่ามันให้ไปกลับรถข้างหน้า พอยูเทิร์นรถเสร็จก็ขับตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆ จากทางที่ถนนมันพอจะมีไฟอยู่บ้างเนี่ย พอขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ถนนมันก็เริ่มมืดเริ่มไม่มีไฟแล้ว โบ๊ทเขาก็คิดในใจว่า เฮ้ย อย่าพาไปขึ้นเขานะเว้ย เพราะมันอันตราย แต่ในช่วงนั้นน่ะ มันก็เริ่มจะมีโค้งให้เห็นแล้วนะ โค้งหักศอกบ้าง โค้งอะไรบ้างหลายๆโค้ง ก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆ จี พี เอส เนี่ยมันพาไปขึ้นเขา ไอ้ครั้นจะกลับรถก็กลัวว่ามันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ ก็จำใจที่จะต้องขับตามทางไป ก็พยายามขับให้มันช้าเพื่อความปลอดภัย ด้วยบรรยากาศที่มันมืดแล้วมันก็เงียบมากๆเนี่ย เขาก็เลยเปิดเพลงในรถให้มันผ่อนคลายบรรยากาศไปได้บ้าง พอเริ่มขึ้นเขามาเรื่อยๆเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันเริ่มสูงมากขึ้นมากขึ้น สูงถึงขั้นมันเริ่มมีหมอกจางๆเนี่ยอยู่บนเขา จนเขาต้องเปิดไฟตัดหมอกหน้ารถเอาไว้ แล้วอยู่ดีๆ เพลงที่เปิดอยู่อ่ะ มันก็ดับพึบ เหมือนในหนังผียังไงอย่างนั้นเลย แล้ว จี พี เอส ที่เปิดอยู่อ่ะ สัญญาณมันก็ขาดหายไป เพราะว่าบนเขามันสูง เหมือนกับว่าสัญญาณเนี่ยมันขึ้นมาไม่ถึง สถานการณ์ตอนนั้นก็คืออีลุงตุงนางไปหมดเลย เริ่มจะแพนิคละ คุณโบ๊ทก็ตั้งสติแล้วก็ขับตามทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆช้าๆ จนสุดท้ายก็ลงเขามาได้ สัญญาณ จี พี เอส ก็กลับมาเหมือนเดิม ขับมาได้ไม่นาน ก็เห็นว่าไกลๆเนี่ย มันมีด่านทหารอยู่ด่านหนึ่ง พอขับรถเข้าด่านปุ๊บ ก็จอดถามว่า พี่ครับ ไอ้ถนนเส้นเนี้ย มันจะไปตัวอำเภอนี้ได้ไหม พี่ทหารเขาบอกว่าไปได้ แล้วโบ๊ทก็ถามอีกว่า แล้วไอ้ถนนเส้นเนี้ย มันจะขึ้นเขาอีกไหมพี่ เขาก็บอกว่า ไม่มีแล้ว มันเป็นทางปกติ ขับไปได้เลย พอได้ยินแบบนั้นนะโบ๊ทเขาก็รู้สึกว่าใจชื้นละ ไม่ต้องขึ้นเขา ขับสบายๆ เขาก็ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ สักพักถนนมันก็เริ่มจะเป็นทางโค้งละ เริ่มจะมีโค้งซ้าย โค้งขวา แล้วไฟหน้ารถของเขาอ่ะ ก็สาดไปเห็นว่าบริเวณข้างทางเนี่ย มันมีศาลพระภูมิเก่าๆที่ถูกทิ้งร้างเนี่ย วางอยู่เต็มถนนไปหมดเลย แล้วบริเวณตรงโค้งตรงศาลนั้นน่ะ คุณโบ๊ทก็เห็นว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ชายตัวดำๆ ยืนจ้องเขม็งมาอยู่ที่รถ บริเวณที่เขายืนอยู่นั้นน่ะ มันเป็นโค้งซ้าย ซึ่งถ้ารถมันเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย ผู้ชายคนนั้นน่ะ ต้องยืนติดชิดกับกระจกที่ฝั่งเฟิร์นนั่งอยู่แน่ๆ ด้วยสัญชาตญาณคุณโบ๊ทเขาก็เลยยื่นมือไปปิดที่ตาเฟิร์น เพราะว่าไม่อยากให้เฟิร์นเห็น เพราะว่าเจ้าเฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมากๆ ถ้ามันเห็นขึ้นมาแล้วมันต้อง panic มันต้องแตกตื่นแน่ๆ พอเขาเอามือปิดตาเสร็จปุ๊บ ก็ขับรถผ่านโค้งนั้นมา ก็หันไปมองที่กระจกหลัง ก็ยังคงเห็นว่าผู้ชายคนนี้ ยืนจ้องตามรถมาอยู่ ด้วยความที่ว่าตัวของเขาเนี่ยดำแต่ว่าตาเขาโต มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเขาอะ จ้องเขม็งมาที่รถ ซึ่งจังหวะนั้นอะมันดูน่ากลัวมากๆเลยนะ ในตอนนั้นอะเฟิร์นก็รู้แล้วล่ะว่าโบ๊ทเนี่ยต้องเห็นอะไรแน่ๆ เขาก็ได้แต่นั่งเงียบ สถานการณ์ตอนนั้นมันก็ตึงมากๆคุณโบ๊ทเขาก็คิดในใจว่า เฮ้ย มันใช่คนเดียวกันกับครั้งแรกที่เจอปะวะ ที่เห็นว่าคนกระโดดเข้าไปในป่า ก็พยายามจะไม่อยากจะคิดอะไร แต่โดยส่วนตัวคุณโบ๊ทเนี่ย เขาเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าถ้าเขาเห็นเนี่ยเขาก็อยากจะหาคำตอบว่ามันคืออะไร แล้วเขามาทำให้เห็นทำไม แต่ตอนนั้นน่ะก็พยายามจะไม่อยากจะคิดมากนะ พอดูใน จี พี เอส เนี่ยมันก็บอกว่าอีกประมาณสิบนาทีจะถึงที่หมาย มองไปข้างหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นสี่แยก มันจะมีเสาไฟฟ้าที่มันจะมีไฟส่องสว่างอยู่ไม่กี่ต้น ในตอนนั้นเขาก็ขับรถมาประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ก่อนที่จะถึงสี่แยก อยู่ดีๆมันก็มีผู้ชายวิ่งตัดหน้ารถผ่านมา ตอนนั้นน่ะทุกคนในรถก็ร้องเฮ้ยดังมากๆอ่ะแบบตกใจทุกคน เพราะว่าถ้าชนหรือว่าหักหลบเนี่ย รถคว่ำทันที ด้วยความที่ว่าคุณโบ๊ทเนี่ยเขาโกรธมากๆแล้วก็หงุดหงิดสุดๆที่อยู่ดีๆใครก็ไม่รู้มาตัดหน้า เขาก็เลยจอดรถชิดข้างทางแล้วก็เปิดกระจกชะโงกหน้าลงไปดู ปรากฏว่าเขาไม่เห็นมีใครเลย แต่ตอนที่โดนตัดหน้าเนี่ยทุกคนในรถเห็นกันหมดว่า เป็นผู้ชายผิวคล้ำใส่เสื้อสีขาวแถบสีดำแล้วก็ใส่กางเกงยีน ทุกคนจำช็อตนี้เอาไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปมาให้ดู พอจอดรถเสร็จปุ๊บเขาก็ตั้งสติ แล้วก็คิดว่ามึงมาแบบเนี้ย มึงตั้งใจให้มันเกิดอุบัติเหตุแน่ๆมึงไม่ได้มาดีแน่ๆตอนนั้นคุณโบ๊ทเขาก็โกรธมากๆเขาก็ขับรถไปด้วยความโมโหนะ ในหัวก็เหมือนอยากจะด่าอยากจะสาปแช่งอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ว่าเพื่อนที่มาด้วยกันก็พยายามเรียกสติ ให้มีสติดีๆหน่อย ขับรถดีๆเพราะอีกนิดเดียวก็จะถึงที่หมายละ ทุกคนในรถก็เงียบกันหมดตอนนั้นเพราะว่าช็อกกับเหตุการณ์ที่เจอมา จนสุดท้ายก็ขับรถมาถึงโฮมสเตย์ที่พักจนได้ คุณโบ๊ทเขาก็จอดรถเสร็จ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดินไปหาคนในพื้นที่ ก็คือป้าคนที่ดูแลโฮมสเตย์นี่แหละ เขาก็ถามว่าป้าครับ กว่าผมจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยผมเจอแบบนี้แบบนี้มา เขาก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ป้าฟัง ป้าเขาก็บอกว่าโอ้โหทำไมถึงขับรถมาเส้นนี้ล่ะแล้วทำไมถึงมาดึกขนาดนี้ คนในพื้นที่เนี่ยไม่มีใครกล้าขับผ่านมาหรอกลูก เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดบ่อย แล้วคุณโบ๊ทเขาก็ถามว่า แล้วป้าเคยเห็นโค้งที่มันมีศาลพระภูมิบ้างไหม ป้าเขาก็บอกว่า ป้าเคยเห็น ป้ากลัวมากๆ คนแถวเนี้ยเขาเรียกกันว่าโค้งร้อยศพ ขนาดตอนกลางวันเนี่ยยังไม่มีใครกล้าขับผ่านเลย แล้วเขาก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่มันมีคนตัดหน้าให้ฟัง ป้าเขาบอกว่าเขาว่ากลัวมากๆเลย แล้วเขาได้ยินมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว ที่มันมีคนวิ่งตัดหน้าแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเนี่ย แล้วส่วนมากก็จะเป็นคนนอกทั้งหมด คนนอกในที่นี้ก็คือคนนอกพื้นที่นะครับ เพราะว่าคนในพื้นที่เนี่ยตกเย็นแล้วจะไม่มีใครกล้าขับผ่านเลย ถ้ามันไม่มีธุระที่จำเป็นจริงๆ หลังจากเหตุการณ์นั้น คุณโบ๊ทเขาก็กลับมาที่กรุงเทพ แล้วก็เอาเรื่องนี้ทั้งหมดไปเล่าให้พวกเพื่อนๆฟัง แล้วด้วยความที่ว่ามันมีรุ่นน้องคนหนึ่ง เหมือนกับว่าเคยได้ยินข่าวประมาณนี้แหละ เขาก็เลยส่งลิงก์พันทิปมาให้คุณโบ๊ทดู ว่ามันเป็นที่เดียวกันหรือเปล่า พอคุณโบ๊ทเขาดูปุ๊บ เขาก็ตกใจเลย เพราะว่ามันเหมือนมากๆ คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะ ก็คือเหตุการณ์ต่างด้าว ขี่จักรยานยนต์ประสานงากับรถกระบะเสียชีวิตคาที่ ที่โค้งท่าสารเขตรอยต่อระหว่างชุมพร เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เหตุการณ์นี้เอาไว้ใต้คลิปด้านล่างนะครับ ทุกคนลองเข้าไปอ่านกันดู มันมีรูปภาพประกอบด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ที่คุณโบ๊ทแล้วก็กลุ่มเพื่อนของเขาได้ไปเจอมา บนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดชุมพร คือเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางบนท้องถนนเนี่ย ผมมักจะชื่นชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเวลาผมขับรถออกต่างจังหวัดในช่วงเวลากลางคืนน่ะ มันก็อดคิดถึงเรื่องผีไม่ได้เลย และยิ่งมีคนมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับผีตามท้องถนนต่างจังหวัดเนี่ย ผมจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวเป็นพิเศษ เพราะว่าผมจะนึกภาพตามออกหมดทุกอย่างเลย และถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ